ถ่ายรูปเลยนะ เออดีเหมือนกันนะยำไร
วันนี้เป็นนครเนี่ย วันนี้เป็นนครเขาใส่ปวดมาก
อันนี้ภาพยนตร์ มาครับมาครับ
บอกอะไรบ้าง
เจ๊เจ๊ งานหน่อยนั่งคุยอยู่ได้
น่าดีแล้วไม่ต้องซับแล้ว น่าดีแล้วครับไม่ต้องซับ
อยากเข้าเฟรมไง
นี่ฮะ
เอากล้องอันเดียวเลยถ่ายพวดพวดพวดเลยแล้วไปส่งตู้ด้วยกัน
ต้องส่งตูดด้วย
วันนี้พัฒนาส่งไลน์
เดี๋ยวคนนี้หาต้องใจอีก
ตุ้ยก็อยู่ข้าวที่ร้าน
แม่นะ
โอ้ยแม่เป็นตับตัวจริง
เรียกหัวนมเลยนะ
อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวอ่ะ
สาวออกหน่อยเงียบกึ๋มเลย
ต้องออกกฎแล้วห้ามกอดนะ
เออ
ให้ทำอะไรให้จูบดูดปากเดียว โอ้ อ๋อ ready อีกรูป ready
ไป
ฟิล์มเสื้อพี่ตุ้ยอยู่ไหน
โอเค
พี่ตุ้ยใส่เสื้อพี่ตุ้ยใส่เสื้อโคลีมา
ใช่
เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
พี่ตุ้ยกินข้าวก่อน
มือถือพี่มา เนี่ยอย่ามาหลอกเอาเบอร์พี่อีกแล้ว
โอ้ย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเหลือเหลือไม้ค่ะตรงไม้
เดี๋ยวมาใช่
รองเท้าหายแล้วเจ๊
เตาแล้วเตา ไปเออ
ลูกชายลูกชายจะเอาแจ็คเก็ตกลับไปใช่ไหมเหมือนเดิมแจ็คเก็ตแบบเนี้ย แจ็คเก็ตเอาให้พี่โอ๊ต
ร้อยกว่า
ขัดเอาเข้าเหลือเปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียว
ตุ้ยดูสูงมากเลยอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้วนะก้อย
เดี๋ยวขอขอยืดหน่อย
ยืดหน่อยยืดหน่อยยืดหน่อย
โอ๊ย
ย่องหนีนะหนึ่งสองสาม ต้องแต่หน้าไหมอ่ะ
เอาเอาหมดหมู่
มา
ใช้แอปใช้แอปใช้แอป
เปลี่ยนแอป
เอาถ่ายให้
เปลี่ยนเดินทาง
แตะตรงไหน
ตรงนี้ดิกล้อง
ตรงที่เป็นรูปกล้อง โอ้โหเขาลบธงชาติกันเลยอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ นี่ก็ได้ หนึ่งสอง ขออีกที หนึ่งสอง เย่
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับครับครับ สวัสดีครับทีมงานระดับโลกทุกท่านนะครับครับครับ สวัสดีทีมงานทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายลูกชาย
ใจกลับก่อนเลยช่วยนะ ซ้ายใจหมาครับกลับก่อนใจหมาครับ
ไม่เกรงใจนะ
ไม่เป็นไรครับผมใจใจอยู่แล้วครับ ใจ
ขยับรถพี่ขยับรถไปไหนครับ
พี่จะไปได้คุณผมแล้ว
นี่ครับลุงครับ
ห้องไหน จะได้ตัวบังพุงไว้ครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยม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 
ครับ
ขอให้มีโชคประสบความสำเร็จ
สาธุครับผม
กุศลร่วมกัน
ร้อนไหม
คือ
เอาบุก
สวัสดีครับเจ๊
ขอบคุณครับ
ไปทางนี้หน่อย พันธนาการ มาแล้วมั้ง
ไอ้ลูก
เกียร์เกียร์ท้ายหน่อย
เกียดเกียดจม
วันนี้เป็นดาราหน้ากล้องทุกวันนี้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเอกเขาขอลูก
อ่ะลูก
เออวันนี้มาเจอพระเอก
ไหนลองจับมันนะ
อ่าเอาถ่ายพระเอกวันนี้เจอพระเอกอ่ะ
ไหนฮะช่องไหนเอ่ย
กล้องไหน
จับมือก็ได้
วันนี้เจอพระเอกมาถ่ายพระเอก
ถ่ายไปด้วยนะ
โอเคขอบคุณนะครับโอเคมา
เยอะเลยอ่ะยังไม่ได้ถ่ายเลย
แม่ท้ายป่ะแม่ท้ายป่ะสามรูปแล้ว
ส่งกระเป๋าไปวางก็ไม่ได้เรียก ได้ไหมฮะได้ไหม
ถ้าดูหนังมือยากจะ
เปิดกล้องได้ไหมฮะเปิดกล้องนะเปิดเปิดเป็นไหมเปิดให้เขาหน่อยครับ
ไม่ใช่ คนที่นำทางเรามา
เจอไหมฮะ เป็นกล้องกลางไหมอันนี้อันนี้กล้องใครครับแล้วเดี๋ยวไปเอารูปที่ตรงนี้ดีกว่า
ได้ได้
ง่ายๆนะ
ไม่ได้อ่ะ ยิ้มหน่อยพอ สมควร
เดี๋ยวธกสขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประชาสัมพันธ์
มางี้จุ๋ม
ไม่ดี
ยืนเรียง
พร้อมนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ทีมระยองก่อนไหม ระยอง โปรโมทไหนคุณตุ้ยมาแล้ว มาถึงนี่คนที่
คนโชคดี
อ่าระยอง
โอ้ตัดกล้อง
ดีผู้โชคดี
เอาเลยได้เลยครับ
ไปหน่อยไหนนะ
ถ่ายเอามากๆเลย
จะเต็มจะเต็ม
ถ่ายเอามาก
เอามองกล้องครับมองกล้องนี้นะ
โอเคครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ
ได้เลยครับ
จัดเต็มเลย
เอาตกลงไม่เอาบ้านไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะมีเพื่อนบ้านเดินอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ เอาไม่เป็นไร
เอายางเอมา เอาลูกสองคน การเสียด้วยนะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยืนเฉยๆก่อน
ถ่ายทั้งวันแล้วนะปานะ ท้องเสีย ถ่ายทั้งวันเลยแล้วกล้องใคร
ให้ลูกสาวถ่าย อยากเกิดมารอนี่ เอาไว้ให้ลูกหลานดูมั่งสิ ดูแต่ในทีวีเบื่อ
ครับ
อยากจะดูตัวจริงอ่ะ
จ้ะ
เกิดมันหล่อ เดี๋ยวเดี๋ยว อาสาถ่ายรูปหน่อย หอมถึง
โอ้ อันโดนลวนลาม เรื่องนี้ครับ
กล้าแต่ไม่กล้าเท่าที่ควร